ตรงบริเวณนี้คืออะไรวะเนี่ย ทางหลวง กล่าวสวัสดีอีกรอบนะครับวันนี้วันที่ 18 ครับเดือนกันยายน 2564 นะฮะวันนี้ ประสบพบเจอนะครับเจ้าที่ กำลังตั้งด่านนะครับ เรา เข้าไปดูกันนะครับ เราขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนะครับ นะฮะ รถจะติดยาวอยู่บริเวณนู่นนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ รถที่จอดอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะ แบตหมดหรือเปล่านะครับ นะฮะ เอ๊ะ ไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นด่านอะไรนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ไปไหนกันครับไปไหนกัน นะฮะ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ นครสวรรค์นะครับ ที่วันนี้ผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วประสบพบเจอนะฮะ เจ้าที่นะครับในการตั้งด่านนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เนี่ย หน่วย บริเวณนี้ตรงไหนครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะฮะ ผมยังไม่ทราบว่าตรงนี้ บริเวณ ตรงไหนนะครับ เนี่ยมี การชะลอรถแล้วนะครับ เมื่อกี้รถติดยาวนู่นเลยนะครับ ที่ท่านเห็นนะฮะยาวตรงนู้น นี่นะ นี่นะครับ มีหลายท่านนะครับตอนนี้1 2 1 2 3 4 5 6 6ท่านด้วยกันนะครับตอนนี้ที่มาตั้งด่านอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เขา ชะลอให้แล้วนะครับเมื่อกี้รถติดนะฮะเมื่อกี้ อันนี้เริ่มชะลอให้แล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ารถติดอะไรผมพอขี่มาสักพักก็เห็นเจ้าที่นะฮะในการตั้งด่านนะครับ นี่นะฮะ มี1ท่าน1ท่าน2ท่าน3ท่าน4ท่าน5ท่าน6ท่านนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เป็นช่วงโควิดด้วยนะฮะแล้วท่านก็มาตั้งด่านกันนะครับ นี่นะฮะไม่รู้ว่าออกใบสั่งหรือเปล่านะครับผมไม่รู้มันเลย แล้วเข้าไปคุยอะไรกันข้างในนู้นผมไม่ทราบนะครับ นี่นะฮะ ด้านนู้นรถเกิดอุบัติเหตุฮะชน กันนะครับนู้นนะครับกู้ภัยกำลังช่วยเหลืออยู่นู้นนะครับ นู่น แป๊บอ๋อ ไม่ได้กลับกล้องในทีแรก นี่นะฮะ เขาเริ่มชะลอรถแล้วนะฮะเมื่อกี้ รถติดมากเลยอันนี้เริ่มชะลอแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเข้าไปสอบถามท่านนะครับว่าท่านได้ออกใบสั่งหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแล้วช่วง โควิดนะฮะก็คนก็ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วท่านก็ มาตั้งด่านนะครับ อันนี้ชะลอนะเริ่มรถเริ่มทยอยออกไปได้นะครับ เมื่อกี้ติดนู่นเห็นท่านเห็นไหมฮะ ยาวนู่นเลยนั่นน่ะเห็นไหมฮะ ยาวมาก จราจรกลางนะครับจราจรกลาง ด้านหลังรถเจ้าที่นะครับเขาเขียนว่าจราจรกลางนะครับจราจรกลาง นี่นะ ยังไงเอายังไง เนี่ยเห็นท่านเห็นไหมครับ เนี่ยรถยาวมากเลยท่านเห็นไหมฮะนู่น ติดยาวมากเลยเห็นไหม นี่นะฮะ ไม่รู้โทรศัพท์ผมมา มันนี่หรือเปล่าครับเนี่ยรู้สึกว่ามองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ นะฮะ ท่าน ผมไม่ทราบว่าท่านออกใบสั่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามกันดูว่าท่านอันนี้ท่านตั้งด่านอะไรนะครับ นี่ เริ่มชะลอให้แล้วนะครับ นะฮะ โอ้ ติดยาวมากครับติดยาวมาก ตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามันมืดครับ ไม่ทราบว่าท่านตั้งด่านอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เป็นจราจรกลางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกับเจ้าที่นะครับ อันนี้ผมเดินบริเวณที่ปลอดภัยนะฮะ อันนี้เราก็ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งท่านสองท่านหนึ่งท่านสองท่านสามท่าน เห็นไหมเธอถ่ายรูปผมถ่ายใกล้ๆนะครับต้องถ่ายไกล มีเจ้าที่ถ่ายรูปผมได้ไม่ว่ากันนะครับสิทธิ์ของท่านนะครับ อันนี้สิทธิ์ของท่านนะครับ ไอ้นะเราว่า ท่านตั้งด่านแล้วนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าเป็นของจราจรกลางนะครับที่ตั้งอยู่ณบริเวณนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนะท่านนะครับเราไม่ได้คิดจะอื่นอย่างใดนะครับแค่แวะเข้าไปเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเพราะว่าเราไม่มีอคติกับเจ้าที่นะครับ ผมไม่มีอคติกับเจ้าที่เลย ผมเข้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมเอาแล้ว เบาเบา เนี่ย มีหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย อุ้ยหน้าจอผมมืดมากเลย ขออนุญาตนะครับ คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับเราไม่มีอคติกับเจ้าที่นะฮะเราแค่มาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นะ ฮะ นะฮะ เดี๋ยวแวะเยี่ยมชมนะครับ
รถใครข้างหน้าครับรถข้างหน้า
สวัสดีครับ ครับผม
เมื่อกี้ขวางการจราจรรถใครครับรถตู้ทึบ
ไอมีกั้นอยู่เปล่าพี่มีอะไรกั้นอยู่เปล่า
ไอพี่ออกไปสั่งไอ้นี่ไป
ฮะ
พี่มาดูป้ายนี่ ไม่ได้เรียกไม่มีเหตุห้ามจอด
ไม่ อ้าวแล้วพี่เรียกเขาจอดทำไมอ่ะ
พี่ถ่ายอย่างนี้ก่อนนี่พี่รบกวนถ่ายอย่างนี้หน่อย
ไม่
นี่พี่ถ่ายนี้หน่อยดิ
คุยผมก่อนดิ
นี่พี่ถ่ายนี้
พี่มาจับต้องผมทำไมพี่โควิดอ่ะ
นี่เอ้า พี่มาโอเค ดูพี่ถ่ายนะผมถ่าย
ไม่บอกพี่ก่อน เดี๋ยวคุยผมก่อนดิพี่ เดี๋ยวระวังหัวพี่หัวชนรถ
โอเค พี่จอดอะไรทาง
อันเนี้ยพี่ออกไปสั่งได้เลยเดี๋ยวพี่ออกได้เลยนะผมไม่ว่ากันนะ
โอเคเดี๋ยวออกนะ ขอแป๊บนึงนะ
ออกได้เลย ได้เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวพี่เอาไปกินนะเดี๋ยวขออนุญาตผมไม่ไปไหนแล้วผมขออนุญาต
พี่ไปนะ
ไล่ชมก่อนนะโอเคเนาะ
ผมได้ชมได้ไปว่าอะไร
นี่นะ อันนี้ผมขอสอบถามพี่หน่อยพี่อันนี้ตั้งด่านอะไรครับ
พี่ใช้อำนาจอะไรตรวจสอบผม
ผมไม่ตรวจสอบเพราะผมประชาชนครับผมไม่มีอำนาจอะไรที่พี่ตรวจสอบพี่ได้
ใช่พี่มีอำนาจอะไรตรวจสอบ
แต่ผมเป็นประชาชนที่สามารถสอบถามพี่ได้จริงไหม
พี่ รถพี่ จอดขวางการจราจร
พี่เอานั่นเอาออก
ผมไม่ได้เรียกพี่พี่ไปตอบไม่ได้นะครับพี่ไม่มีเหตุอะไร
เอ้าผมแวะเยี่ยมชมพี่ได้ไหมอะ
ได้เยี่ยมชมได้พี่เยี่ยมชมไปใช่
ฐานะประชาชนนะผมเยี่ยมชมพี่ได้ไหม
ได้พี่ผมได้แต่อย่าไปขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวผมคุยกับนายพี่อยู่ ครับพี่
ใช่อย่าขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่
พี่ใช้อำนาจอะไรมาตรวจสอบผมพี่เป็น
เดี๋ยวใครใหญ่กว่าพี่ใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่า
มันไม่มีใครใหญ่กว่าแต่พี่เขา
พี่ไม่ต้องถามไม่เกี่ยวพี่
ไม่ตำแหน่งเขาด้วยตำแหน่งแล้วว่าพี่ยศอะไร
เจ้านายเขาใหญ่กว่าแล้วทำไม
ผมคุยกับพี่เขาก่อนดิแล้วค่อยคุยกับพี่
ไม่พี่ขวางผมจะทำงาน
ไอ้นี่วออะไรเนี่ย
พี่ไปจอดหลบหน่อยเลี้ยวซ้าย
พี่จอดหลบแล้วพี่จะถ่ายพี่ผมไม่ว่า
พี่ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่าย
เดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ก่อน
ไม่พี่ไปจอดหลบก่อนแล้วก็ผม
พี่
ไปจอดหลบก่อนแล้ว
ไม่ว่า
ผมจอดหลบซ้ายสุดแล้วครับพี่
รถมันขวางผมเรียกรถไปรถก็ขาอยู่นะพี่เอา
คายังไงก็มีอะไรกั้นอยู่พี่เห็นไหมก่อนที่ไปถึงนั่นน่ะ
ผมต้องใช้ที่ตรงนั้นน่ะ
พี่ก็เรียกเขามาดิเนี่ยพี่กล้าไปทำไมเนี่ยบริเวณเนี้ยคุณเรียกเข้ามาสิตรงนั้นพี่ยังเรียกเข้าเลยตรงนั้นอ่ะ
มันไม่พอสิพี่
ฮะ
มันไม่พอ
ไม่พอพื้นที่กว้างขนาดนี้
พี่ถ่ายได้ผมไม่ห่วงพี่รักพี่ถ่ายได้เลยพี่จอดรถให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่าย
อะไรครับ
เดี๋ยว
ไม่
อ๋อ
อย่านะครับอย่า
โอเคต้องการยอดไลค์ใช่ไหมเนี่ยที่มาเนี่ย
พี่พูดดูถูกผมเปล่า
ไม่ได้ดูถูก
ไม่ใช่ก็พูดเรื่องจริงต้องการยอดไลค์
ฮะเอาอย่าถ่าย
จะปิดทำไมล่ะ
พี่ดูถูกผมใช่ไหม
ไม่ได้ดูถูก
ต้องการยอดไลค์พวกผมไม่มีการยอดไลค์แล้วผมไม่ได้ต้องการ
ก็พี่ไปจอดขวางผมทำไม
แล้วผมไม่ได้เงินจากยอดไลค์เลยแล้วพี่จะมาดูถูกผมอย่างนี้
ขยับรถอีกนิดนึง ขยับรถอีกนิดนึง
การที่ผมเข้ามาเยี่ยมชมพี่น่ะไม่มีอะไรเลย
เยี่ยมชมไม่เป็นไร
ถ้าปฏิบัติหน้าที่ได้พี่ปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วชี้แจงให้ผมฟัง
ก็ใช่เยี่ยมชมไม่เป็นไรผม
จริงไหม
ไม่มีสิทธิ์ที่แจงพี่ใช้อำนาจผมตรวจสอบผมพี่
ให้ขยับรถนิดนึง
ผมบอกแล้วนะผมบอกย้ำนะผมไม่มีอำนาจที่มาตรวจสอบท่านนะครับผมได้แค่มา
บอก
แวะเยี่ยมชม
ได้
ในการปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเยี่ยมชมพี่เชิญเลยพี่
ท่านสุวัสดิ์ยอดสุขเขาว่าไงเมื่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เราสามารถถ่ายรูปถ่ายภาพ
ได้
ได้ถูกต้องไหม
แต่ต้องไม่กีดขวาง
แต่พี่
แล้วผมไม่ได้กีดขวางท่านดูนะฮะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ เมื่อกี้พี่เดินไขว่ไปผมถ่ายวิดีโอไว้ทั้งหมดเลยแหละ
ไม่ผมอยู่บริเวณนี้ครับผมไม่ได้ไปนู่นเลยครับ
ไม่ใช่เดิน
กล้องมีครับผมไลฟ์สดครับผมไม่ถ่ายวิดีโอ
เจ้าหน้าที่ผมไปแล้วรถ พี่ต้องจอดชิดกว่านี้นิดนึงนะจอดได้เดี๋ยวจอดอีกนิดนึงแล้วก็มาถ่ายต่อมา
ผมไลฟ์สดครับ
ไปจอดอีกนิดนึงแล้วมาถ่ายต่อผมไม่ว่าอะไรพี่ละ
ท่าน
พี่หลบหน่อย
ผมว่าจะเข้าไปคุยกับท่านแล้วนะไม่ใช่ผม
จอดหลบหน่อย
ไม่เข้าไปคุยนะผมจะเข้าไปคุยกับท่าน แล้วปรึกษากับท่านว่าด่านที่ตั้งอยู่เนี่ยเป็นด่านอะไร
ก็ได้
แล้วเจอตัวจับอะไรบ้าง
ได้
และหน้าที่ตรงนี้
เดี๋ยวมาคุยกันจอดรถ
ที่ออกใบสั่ง
หลบอีกนิดนึงไป
ถูกต้องไหมฮะ
พี่
พี่ต้องคุยกันดีๆกับผมไม่ใช่
ได้ผม
อย่างนี้
ว่าพี่มาจริงนี่
พี่ไปจอดรถหลบก่อนนะอันตรายพี่
หลบกว่านี้อีกอ่ะเดี๋ยวผมมาคุยกัน
เมื่อสักพักนะผมโดนหลอกเมื่อวานเนี่ยผมก็โดนหลอกแบบนี้แหละพี่จอดรถดีๆนะผมย้อนกลับมาเสร็จปั๊บอ้าวหายเลย
ตอนนี้ไม่หายพี่ไปจอดรถดีไปเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ไปเดี๋ยวพี่ไป
นี่ผมไม่ใช่อารมณ์ได้พี่นะคุยด้วยเหตุผลนะ
ก็คุยได้
นี่ประชาชนนะ
ไปจอดซ้ายพี่ไปจอดซ้ายก่อนไป
พี่ชิดมากกว่านี้หน่อยชิดหน่อย
ได้ ครับได้ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวรอนี่แหละ ได้ครับ
คุยกับผมดีๆเนาะผมไม่ได้
ได้
ระวังพี่โดนชนมาจะมาโทษผมอีกนะ
ว่าอะไรหรอก นะครับ
เนี่ยผมว่าลากกลับไปขวางไว้ให้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าไปชิดซ้ายนิดนึงนะเดี๋ยว
ขอคุยดีๆ เพราะว่าเรามีพี่พูดตรงนะผมไม่มีอคติตำรวจผมไม่มีอะไรนะแต่คือว่าเราชอบโดยเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
ดีแล้วดีแล้ว ก็ดี
ถ้าทำถูกขอให้ท่านทำไปเลย
ได้
ไม่มีใครว่าอะไรท่านไม่มีใครและผมเองอ่ะไม่มีอำสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่ไป
ผมไม่เป็นห่วงท่านเอารถจะชนท่านเดินไป
ตรวจสอบท่านผมแค่คณะประชาชนทั่วไป
ครับดีแล้ว
ที่แวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
ดีแล้วช่วยกัน
นะ
พี่จอดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาใหม่
ได้ไม่มาอะไรมันอยู่เงี้ยแหละ
เดี๋ยวขยับให้ผมนิดนึง
เดี๋ยวจอดชิดข้างทางให้ผมชิดให้ผมปฏิบัติตามที่พี่สั่งผมมาผมทำตามให้
โอเค ได้ครับได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถ้าพี่พูดดีผมก็พูด
โอเค
เนาะ
ขยับนิดนึงแล้วก็มาถ่ายต่อ
ได้ผมไม่ได้กวนผมไม่ได้กวนเจ้าหน้าที่นะ
โอเคนะเดี๋ยวผมทำงานขออนุญาตทำงานผมขออนุญาตทำงานต่อนะ
ขออนุญาตนะครับ คอมเมนต์ขอแป๊บนะขออนุญาตคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับเราไม่มีอคติกับเจ้าหน้าที่นะฮะคือเราเข้ามาแวะเยี่ยมชมท่านนะครับขอให้ท่านเข้าใจด้วยนะฮะ อย่าขอหน้าคอมเมนต์แบบสุภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวก็อย่าให้เราให้ท่านก่อนนะฮะตาม ข้อที่เขาบอกมานะฮะ เราก็ไม่อยากจะอะไรกับเขานะฮะคือว่าท่านขอมาเราก็ทำตามให้แต่ท่านขอ